อาจารย์หนึ่ง ภาณุวัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไวทัสจำกัดและเจ้าของแบรนด์ปันปันโมริเข้ารับรางวัลกินรีทองมหาชนครั้งที่ สิบเอ็ด ในสาขานักบริหารธุรกิจดีเด่นเชิดชูผู้นำที่มีผลงานโดดเด่นด้านการบริหารองค์กรความสำเร็จครั้งนี้สะท้อนวิสัยทัศน์ความมุ่งมั่นและศักยภาพในการขับเคลื่อนธุรกิจสามารถพัฒนาไวทัสจำกัดให้เติบโตอย่างยั่งยืนและมั่นคงพร้อมสร้างแบรนด์ปันปันโมริให้เป็นที่รู้จักในกลุ่มผู้บริโภคอย่างต่อเนื่องรางวัลนี้ตอกย้ำบทบาทนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่ให้ความสำคัญกับคุณภาพและมาตรฐานรวมถึงความรับผิดชอบต่อสังคมและเป็นแรงบันดาลใจแก่ผู้ประกอบการยุคใหม่
ต้นก่อนเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์หนึ่งนะคะ
สวัสดีครับผมฟองณัฐภูมิครับ
วันนี้เนี่ยดีใจมากๆเลยได้มาร่วมงานที่ใหญ่มาก ต้องบอกแบบนี้แล้วเป็นงานที่ทรงเกียรติมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นกินรีทองคำนะครับ รวมไปถึงรางวัลต่างๆด้วย แล้วก็แสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ได้รับรางวัลด้วย และส่วนตัวเราเนี่ยวันนี้เราก็มารับรางวัลเหมือนกัน ก็รู้สึกดีใจเหมือนกัน
ของอาจารย์รับสาขาอะไรยังไงบ้างคะ
เป็นสาขานักธุรกิจนะฮะปีนี้นักธุรกิจปีที่แล้วรับกินรีไปแล้ว ปีนี้ก็มาด้านของธุรกิจบ้างนะครับ เพราะตอนนี้กำลังทำขนม
ค่ะ
นะฮะเปิดร้านขนมชื่อปันปันโมลิอยู่ที่บางแสนนะฮะติดตามกันนะครับไปทานกันได้
เป็นขนมสไตล์ไหนยังไงบ้างคะอาจารย์
เป็นขนมเออเป็นขนมไส้ทะลัก แต่เป็นทะลักที่น่ารัก คนกินก็น่ารักอะไรประมาณนี้ค่ะไปดูคอนเซปต์ได้ที่บางแสนเลยนะฮะ
จุดเริ่มต้นของการทำขนมเริ่มต้นมายังไงคะ
หนึ่งเลยเนี่ยเราเป็นคนชอบทาน ชอบทานขนมมากๆ ขนมที่ไหนอร่อยเนี่ยจะเดินทางไป ไปหาไปเฟ้นหาแล้วเฮ้ยโอ้ทำไมเราไม่ทำของเราเองเลยในเมื่อเราเป็นคนชอบทานขนมอะไรเงี้ยแต่เราเป็นคนทำขนมไม่เป็นนะเราก็เลยคิดว่าอะไรขนมอะไรที่เราสามารถที่จะคิดค้นแล้วก็สามารถที่จะทำได้อะไรเงี้ยก็เลยออกมาเป็นขนมไส้ล้น และอร่อยมาก ซึ่งมีไส้แปลกๆหลายๆไส้มากที่แบบว่ายังไม่ได้แบบ เออมีตามท้องตลาดทั่วไปอะไรเงี้ยคือขนมเนี่ยยังสามารถที่จะมาเป็นอาหารได้ด้วย นะฮะ
ที่บอกว่าไส้แปลกๆมีไส้อะไรยังไงบ้างคะ
อายกตัวอย่างเช่น ไส้กะเพราอย่างเงี้ย อ่ายกตัวอย่างไส้ผัดกะเพรา <laughs> ประมาณเนี้ย
ผลการตอบรับเป็นยังไงบ้างกลุ่มลูกค้า
นะ ถามว่าดีไหมดีมากดีมากนะมันแปลกเพราะมันแปลกแล้วมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่าอยากลองนะฮะไปลองกันได้นะครับที่บางแสนเลยนะฮะชื่อร้านปันปันโมลินะฮะแล้วก็ยังมีผลงานอีกหลายอย่างมากเลยช่วงปลายปีเนี่ยอาจจะมีละครนะครับอาจจะมีซีรีส์เดี๋ยวยังไงติดตามกันด้วยนะคะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
อ่าสวัสดีครับผมฟรองก์ณัฐภูมินะครับ อ่าผลงานที่ว่าล่าสุดไปนะครับเป็นซีรีส์ครับ The Scammer ครับ อยากให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ อ่า อี พี แรกลงโรงภาพยนตร์ไปแล้วนะครับแต่ว่า อี พี สองนี่จะทำเป็นสกู๊ปแบบสามสิบตอนครับให้ยาวมากขึ้นครับ รอชมกันนะครับผม
เพราะว่ามีการปรับแล้วก็เพิ่ม
รับบทอะไรอ่ะ
ใช่ครับ
เออ
เข้าไปอีก
ให้มันดู
ก็ไปขายต่างประเทศเหรอคะ
ใช่ครับมีแนวโน้มครับมีแนวโน้ม
อันนี้ไม่รู้เลยนะเนี่ยส่วนตัวรับบทอะไรเนี่ย
ค่ะ
อ๋อเป็นเป็นตัวร้ายครับในเรื่อง
อ๋อ อ๋
เป็นตัวร้าย
นี้ตัวร้ายตัวร้าย
เป็นตัวร้าย
อ อ่า
บางคนก็บอกว่าไม่ค่อยชอบเป็นนางเอกเท่าไหร่ชอบเป็นตัวร้ายนะ
ค่ะ เป็นตัว
ใช่ครับ
ตัวร้ายได้ก่อนนางเอกเสมอจริงหรือเปล่า
ร้าย นี่
ใช่เราเป็นคนที่ชอบพี่ฟ้านปิงปิงมากเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราออกงานบ่อยก็เลยหาคอนเซปต์ของตัวเราเองบอกว่าอุ้ย เออรู้สึกชอบไลฟ์สไตล์ของพี่ฟ้านปิงปิงก็เลยเอามาประยุกต์นิดนึง คล้ายๆกันคล้ายๆกันใช่ครับคล้ายๆกันมันก็เป็นแรงบันดาลใจที่เรารู้สึกว่าอยากสวยเหมือนพี่กว้างปิงปิงบ้างนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืมเพราะ
วิตายแล้วต้องให้ท่านผู้ชมเป็นคนให้คะแนนแล้วล่ะ
อาถามถึงฟ้านไก่ดีกว่าว่าเหมือนฟ้านปิงปิงไหมคะ
โอเคไหมโอเคไหม
น่ารักครับ
อาจารย์เหมือนไหม
เดี๋ยวกว้านปิงปิงหรือกว้านอะไรบอกมาตรงๆคาดว่าจะมีโปรเจกต์หนังภาพยนตร์ด้วยในช่วงปลายปีแต่คราวนี้เราจะมีเพลงนะครับกำลังจะคลอดออกมาเชื่อไหมว่าแบบเป็นเพลงที่เรามีความรู้สึกว่าเราอะอยากอยากทำเพลงที่เราสามารถเต้นได้เพราะว่าหนึ่งเลยเรายังไม่แก่เรามีความรู้สึกว่าเออเราอยากไปแดนซ์อีกนิดนึงอะไรเงี้ยอยากทำให้ตัวเองอะนะอันเนี้ยนะแต่คิดว่ามันเป็นเพลงที่น่าจะ
เหมือนครับ น่ารักมากเลยครับผม
น่าจะติดตลาดอยู่นะต้องลองไปฟังกันดูนะฮะอาจจะแปลกๆนิดนึงแต่เพราะนะครับก็อยากมีเพลงที่เราสามารถเต้นได้บ้างแต่ไม่รู้เต้นแล้วจะเป็นลมหรือเปล่านะ
และซีรีส์ล่ะ
ซ้อมเต้นอยู่
ซีรีส์ล่ะอาจารย์
ซีรีส์น่าจะเป็นช่วงปลายๆนะยังไม่ได้มีโปรเจกต์แต่คิดเอาไว้แต่คาดว่าอยากทำนะครับอยากทำ
ฝากผลงานฝาก
ครับฝากติดตามด้วยนะครับทางช่องทางนะครับ Facebook ภาณุวัฒน์ได้เลยนะครับ
ทาง Facebook ครับ ฟองณัฐภูมิครับ ฝากด้วยนะครับ
เนี่ยดีใจมากเลยวันนี้
ใช่ครับ
เออแต่นี่เงียบ <laughs>